มึงอย่าโลกดิเวลาเล่นกูมึงอย่าโลกดิ
เก็บมาม่าไปกินตอนเย็นดึกๆก็เล่นเย็นตาโฟ
ไอ้ดอกอะไป
นะโม
วิ่งแทงวิ่งแทงอ่ะ วิ่งแทงอ่ะวิ่งแทงอ่ะเอาดิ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 
พาหุงบุกนำประวัติตุกะตะวันกันลาพาหุงอุยอุยกัมมาสุย
บุลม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 ทำไมอ่ะบุลมทำไม เอาบุลมเราแทงฟรีนะแทงฟรีนะเฮ้ย เฮ้ยแทงไม่ทันทำไงดี โอ้กากชิบหายเฮียกูช้อนมึงอะเหมือนกูตีนกูช้อนหน้ามึงขึ้นมาแล้วกูแทงอะเข้าใจปะ
ได้
อะไรอะไร ไม่ได้มีโอกาสได้แก้ตัวหรอกรอบเนี้ยไอสัตว์ไอ้กาก อะไร อะไร อะไรนี่กูเพิ่มมาเป็นแบบแค่แบบ 11% มึงยังแพ้กูเลยอ่ะไอ้เฮียจุกไอ้กาก
นะโมตัสสะ
เอาวิ่งแทงไม่หยุดเอาเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าลนอย่าลน เฮ้ยอย่าลนจุกจุกอย่าลนเฮ้ย อย่าลนดิมึงอย่าลนดิเฮียเวลามึงเล่นมึงอย่าลนดิน้องมึงลนอะไรวะ
กูสวิตช์เบรดแล้วมึงตายไปนานแล้วจริง
ร้องอย่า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 ร้องพี่ขอร้องอะไรน้องอย่าร้องได้ปะน้องอย่าร้องดิน้องน้องอย่าร้องดิ เอ้ยเวซี่เอ้ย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  เฮ้ย สมเพศ สมเพศเวลามึงแพ้กูกูสมเพศมึงว่ะ
กิ้งเหมือนหมา
กูแค่ไม่อยากกดบูลงกับมึงเฉยๆไอ้เฮียกูบอกแล้วกูเล่นแค่ 11% ไง มึงลนอีกแล้วเนี่ย มึงลนอีกแล้วจุกเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยแทงกูดิ เฮ้ยตันตันตันทำไงดีเฮ้ยตันทำไงดีเฮ้ยลนเฮ้ยลนเฮ้ยตาย ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเรากูบูทลมมึงก็สู้กูไม่ได้เฮียกูก็เลยไม่อยากบูทลมไงเอาจริงอะ เดี๋ยววิ่งแทงธรรมดาเนี่ยมึงก็ตายแล้วแหละเดี๋ยวตายแล้วแหละตายแล้ว
ไอ้เหี้ยพี่มันโกงอ่ะไอ้แต่มึงฉลาดกูปะล่ะฉลาด
เฮ้ยน้องแม่งหล่นจุกแม่งหล่นจุกเพื่อนจุกแม่งหล่นเพื่อนไอ้เหี้ยบุญลมอ่ะแม่งหล่นเพื่อนโอ้ยโอ้ย เออคุณสองเดือนครับพี่ไดโนเจอกันเวลานะครับผมครับ ไอ้ยกูวิ่งแทงมึงดิกูขอวิ่งแทงมึงดิ โอ้ยทำไรอ่ะเฮ้ย มึงทำไรอ่ะจุกเป็นไรอ่ะเมื่อกี้โทษที
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะโอ้ ไอ้เหี้ยอีโมเฉย
อะไรอ่ะเป็นไรอ่ะ งงงเอ้ยกลับตัวมาได้ไงวะเฮ้ยกลับตัวก็ไม่ได้แค่เดินต่อไปก็เดินไม่ถึงอ่ะ ตันเพื่อนมึงตันมึงตันแล้วมึงตายแล้วอ้าว
นี่ไงสัตว์เป็นไงล่ะมึงเหี้ย
แม่งร้อนจุกไอ้เหี้ยแค่โดนอีโมแบบงงๆเองเพื่อน อย่างงจุกเพื่อนอย่างงอย่างงแต่ตายแล้ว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 เอ้ยตายแล้ว ตายแล้วกูแทงกูแทงกูแทงแล้วกูแทงเดี๋ยวละ มึงก็เก่งดีเว้ยเพื่อนแต่ว่ามึงก็แค่กากกับกูไปหน่อย
ไอ้อีโมแบบงงๆไอ้เหี้ยตัวกูมันกระโดดเองอ่ะ
เฮ้ย ตายเนี่ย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 ตาย เย้ มึงบอกกูดิว่าใครเป็นโนหนึ่งวะเพื่อนนี่11%ของกูแล้วเนี่ย
แล้วนึงก็เหี้ยได้ตัด
เอ้ยบุญลมเหรอเพื่อนเว้ยบุญลมเหรอเฮ้ยกูวิ่งแทงปกติเลยนะจุก เฮ้ยเกินไปเปล่า เอ้ยคุณ3 เดือนครับพี่กิจพัฒน์อยู่กันไปนานครับ
3 เดือนแล้ว
บัฟไม่ออกแล้วเริ่มบัฟไม่ออกแล้วเฮียแล้ว ผมสู้ไม่ได้ครับมันไอพวกเชิงอ่ะผมเล่นเชิงสู้ใครไม่ได้เลย ผมบูลมไม่เก่งไง ผมไม่ค่อยชอบกดอ่ะมันแบบดูแบบ ยังไงไม่รู้อ่ะ ตายแล้วเพื่อน สวยปะอันนี้สวยปะ
ไอ้เหี้ยอีโมได้เฉยอ่ะไอ้เหี้ยโคตรงงอ่ะ
สวยปะอันนี้สวยปะ
ไอ้เหี้ยสวยเหี้ยอะไร
เห็นปะ
อีโมได้เฉยอ่ะไอ้เหี้ยงงชิบหายเลย
<laughs> ตายเนี่ยตายเนี่ยทีเดียว ผมไม่ค่อยชอบกดบูทมัน ไม่รู้อะคือฝึกก็ฝึกได้แหละแต่ไม่อยากทำ ไม่อยากเล่นอะเข้าใจปะแบบเนี้ย เนี่ยแบบเนี้ย <laughs> แบบเนี้ย บูทลมแล้วโง่แบบเนี้ยผมก็ไม่อยากเล่นอะ
ภาพไม่ตรงอ่ะไอ้สัตว์
เดี๋ยวผมกากสุดแล้วครับไม่ต้องให้ผมไปเทียบกับใครแล้วครับเล่นมีดอะผมกากสุดแล้วไม่ต้องให้ผมไปแข่งกับใครผมไม่ชอบการแข่งขันด้วย
มึงแทง
นอนได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็กลับมา นอนได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่สบายนะ คนดีให้กาลเวลาอธิบายให้เธอฟังให้กาลเวลาอธิบายให้เธอฟัง
เออเศร้าได้ไงวะนะขอบคุณ100 bit ครับพี่ซูม ไม่เป็นไรเพื่อนอย่างน้อยมันก็เป็นแค่ ขี้ข้ากูอะในการเล่นมีดอะ
มึงมาไหมล่ะมึงมากับกูไหมล่ะ
แค่พี่แทงธรรมดาช้อนขึ้นมาได้ มันก็ทำได้ไม่ใช่เหรอ มันก็ทำได้ไม่ใช่เหรอ มันก็ทำได้ก็ปกติไม่ใช่เหรอ ไอ้ งัดขึ้นมา นักเรียนมันมาโคครับ กูแทงเหมือนกูแบบกลัวไม้เรียวไม้เนี่ยไม้หวายอะไรฟาดหมาหลังอานอะเวลากูทำกูแทงอะเวลาเล่นไม้
ฉันมันแค่วายร้ายเป็นได้ก็แค่นั้นจะสู้จะรักแค่ไหนก็คงต้องแพ้ต้องเจ็บใจไปทุกครั้งยอมเป็นวายร้ายแค่เพียงได้มองหน้าเธอ
เวลากูเล่นแบบ
สุดท้ายฉันก็ต้องตายก็มันเป็นแค่นิยายจบแล้วสำหรับวายร้ายอย่างฉัน
ขอบคุณครับอีก100พี่จากพี่ซูมนะครับผมครับ งัดขึ้นมาแล้วกดอะไรต่อครับถึงอีโม ไม่ผมก็เคยทำไม่ใช่เหรอวะ ใน stream อะเคยปะ เคยผมเคยเล่นปะวะใน stream อะไม่เคยมั้งเคยปะ
เนี่ยไม่เลียวไล่ฟาดหมาหลังอานของจริง เนี่ยไม่เลียวไล่ฟาดหมาหลังอานของจริงกันแล้วไอ้สัตว์เราแบบฟาดแบบเอ็ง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 ไงแบบเอ็งเอ็งเอ็งแต่มึงเป็นคนไง เนี่ยมึง
เออมึงแพ้มีดกูแล้วมึงมาหัวร้อนเนี่ยไอ้เหี้ย
ก็ต้องเอ็งเอ็งเอ็ง เอ้ยเดี๋ยวกูไม่หัวเราะครับเออกูไม่หัวเราะครับกูบอกหัวเราะแต่ไหนกูก็เลย
เริ่มยิ้มเริ่มยิ้ม เดี๋ยวจะไปแล้วนะทุกคนไปเปิดกาชาอีก เตะหมากูเตะหมากูเตะหมากูเตะหมาจนตายอ่ะมึงดูดิมึงดูดิเวลากูเตะอ่ะมึงดูดิ S H ไอ้เหี้ยเวลามันคลั่งอ่ะเวลาหมามันคลั่งกูเตะอย่างเงี้ยกูเตะอย่างเงี้ยกูเตะแม่งจนตายอ่ะหมามึงดูดิมึงดูดิเวลาอ่ะยะแซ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 ะ
ไอ้เรื่องนี้กูรู้กันเดี๋ยวไอ้กูตายเฮ้ย
แซะแซะ แซะเย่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 
ฮัลโหลค่ะ
ว่าไงครับ
คือเมื่อกี้จะขอโทษ
ขอโทษเรื่อง
แทน อะไรนะคะ
ขอโทษอะไรครับขอโทษอะไร
ขอโทษที่แบบว่าลูกไปกวนนะคะ
ขอโทษทำไมครับ
เออก็เห็น
คุณมีลูกกับใครอ่ะ มีลูกแล้วเหรอเนี่ย
ฮะ
โอ้แย่จังโทษทีครับผมไม่ชอบแบบเลี้ยงลูกใครอะดิ
อะไรนะคะ
ยี่เออซาเนียอริเกตูเนียยี่เออซาเนียอริเกตูเนียยี่เออซาเนียอริเกตูเนียยี่เออซาเนียอเนียเนียเนียอานีอานีเนียยี่เออซาเนียอริเกตูเนียยี่เออซาเนียอริเกตูเนีย
อ่ะ เย้ เฮ้ยกู ESC กู ESC เฉยเลย
นี่กูถีบหมาหลังอาน
ผมอายุน้อยกว่า
ผมมีฮาบิดครับ
ตาย
ครับยังไม่แก่เท่าพี่เลยครับ
พี่แบ็คขอบคุณ 100แบบพิสูจน์ครับขอบคุณครับ อยู่มึงกากมันก็คือกากกูไปแล้วไอ้เหี้ยคนกากเล่นมีดอะไอ้สัส อะไร ผมวางครับผมวางผมวาง ไม่เขามีแบบ มีลูกเลยเหรอวะเชี่ย เอาจังอะ ตัวแค่นั้นละ
โอเวทิวไอดูวอตไอดูฮิตยูวิดแดดบีดูดูดีดูดูดูอาเย่อาเย่ฮิตยูวิดแดดบีดูดูดีดูดูดูอาเย่อาเย่ดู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 
ไป หาพี่ตีดีกว่า ไปอำนวยดีกว่า แอมพี่อะไรมึงก็แพ้ไม้มึงอยู่ดีป่ะทำไมอ่ะ แพ้ขาดด้วยไอสัตว์
ไม่ขาดอะ
ขาดไม้อ่ะ
7-3 ขาดตรงไหน
7-3ก็เฮียแล้ว
ขาดตรงไหน
ไม่จริงแล้วยืน 7-3อ่ะ
หมัดมันก็แพ้กูปะเมื่อคืนอะ
ไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยวก็ไม่นับกูไม่ได้เกี่ยวก็ไม่เกี่ยว
มีดก็แพ้หมัดก็แพ้
ไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยวมีดมันโกงมึงลองมีดฉลามกูไหมล่ะฉลามกับฉลามอ่ะ
ไอ้เหี้ย กากก็คือกากอะไอ้เหี้ย
ฉลามกับฉลามกูไหมล่ะ
คนมันเก่งอะมันต่อให้มันเจอมีดอะไรมันก็ชนะปะวะถ้าคนมันเก่งจริงอะ
ไม่เกี่ยวอ่ะไอ้เหี้ยแทง3 ที4 ที 3 ทีแค่แทงแบบไอ้เนี่ยแบบแจกแจกแจกก็ตายละ แทงแบบติดตันก็ตายละ
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon อะแล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึง